เดี๋ยวเช็คนะฮะ อันนี้เช็ค ว่าเริ่ม ยัวยัวยัง อันนี้ตัวนี้ยังไม่ยอม อันนี้เป็นโอกอนทั้งสองตัวครับ ผม จริงๆแล้วผมก็ซื้อมาแทนปลาตัวแรกของผมเนี่ยแหละ เอาจริงๆ ปลาตัวแรกสุดรัก ที่ จากเราไป ครับ ตัวนั้นคือเชื่องมาก แล้วก็เป็นปลานอกครับ สีทอง ตัวนี้ก็เป็นปลาเหลืองนะฮะ ไม่รู้ว่าควรจะเรียกมันว่ายามาบูกิหรือเปล่า นะครับ ก็ผมที่ผมหยิบสองตัวนี้ขึ้นมาให้ดูไม่ใช่สิตักสองตัวนี้ขึ้นมาให้ดูคือ คือปลา น่าจะเป็นคอกเดียวกันนะครับ ก็ยังมีลักษณะที่ต่างเลย ผมอยากให้ให้ทุกคนดูนะครับ เนี่ยหัวตัวเนี้ยถ้าสังเกตเลย หัวตัวนี้จะใหญ่กว่านะครับ พูดถึงโครงสร้างนะ หัวตัวนี้จะใหญ่กว่าตัวนี้ แล้วกระดูกสันหลังตัวเนี้ยก็ยังคงน่าจะใหญ่กว่าตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ยน่าจะมีความยาวที่มากกว่าตัวนี้ นะครับ แต่ในขณะที่ถ้าเราดูภาพรวมเนี่ย ผมคิดว่า body ตัวเนี้ย ดูดีกว่านะครับ
ตัวไหนคะ
ตัวนี้ตัวขวาเนี่ย body ดูดูเป็นแบบรักบี้มากกว่า เจ้านี่มันหัวมันโตครับมันเหมือนปลาช่อน นะฮะ ปากมันงุ้มลงต่ำ ปากตัวนี้มันมันจะตรง นะครับ แล้วก็ เรื่องของผิวพรรณต่างเลยฮะ ถ้าเราดู นี่ไม่รู้ว่ากล้องเห็นไหม อันนี้คือเขาจะค่อนข้างแบบ เนี่ยมี เกล็ดที่เป็นสีขาวหลังต่อจากเหลืองอ่ะก็จะเป็นลายขอบมันจะเป็นขึ้นขาวหมดเลย นะครับ แต่ตัวนี้ค่อนข้างจะไม่ไม่ค่อยขาวเท่าไหร่ จะเป็นเหลือง เหลืองต่อกัน แต่ว่าตัวเนี้ยถ้ามองดีๆข้อเสียเพียบเพิ่มนะฮะก็คือจุดแดงๆเนี่ยฮะ ขึ้นมาเต็มตัวเลย ดูที่หน้าก็ได้ฮะชัดมาก ก็คือมีสีแดงโผล่ขึ้นมาเต็มหน้าไปหมด นะครับ ลักษณะของปลาพวกเนี้ยที่ ฟาร์มเขาแนะนำนะครับ เวลาเราเลือกก็คือให้ให้เลือกที่หัวมันเกลี้ยงนะครับ ไม่มีเขม่าสีดำหรืออะไรอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็ผิว ให้มันเหลือง เพราะว่า มันไม่ได้มีสีอื่นอีกแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือต้องดูที่ body อย่างเดียวเลยนะครับ ปลาสองตัวนี้ก็นะคอกเดียวกัน นี่ก็คือเราก็เลือก body มาส่วนหนึ่งแล้วนะ เพื่อจะดูแต่ผม อุ๊ย คิดว่าเจ้าหัวโตเนี่ยน่าจะใหญ่กว่านี้ได้อีก ใหญ่กว่านี้ได้อีก อันนี้คือ body เขาค่อนข้างโอเคนะ ไม่เป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับ ในบ่อมี ปลา สามสี่ ตัวที่เป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับ ก็เราก็พยายามแล้วนะครับ ก็คือเราลองให้อาหารน้อยลง เขาก็กลับมา แต่วันไหนที่เรากลับมาอัดอาหารปุ๊บ เขาก็จะทรงเฮลิคอปเตอร์เขาก็จะโผล่มาเลย น่าจะเป็นเรื่องของผิวท้องเขาที่บาง อาจจะเป็นเรื่องของ อุณหภูมิหรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจนะ หรือว่า ดี เอ็น เอ หรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันก็มีบางตัวที่มันไม่ได้เป็นนะ ปลาไทยไม่ได้ทรงเสียทุกตัว นะครับ ก็มีทรงที่ดีด้วย แต่ว่า เราไม่รู้ว่าปลาไทยเนี่ยจะโตไปได้แค่ไซส์แค่ไหน เพราะว่า บ่อเรามีไซส์แค่นี้นะครับก็ต้องไปลองกันเอาเองสำหรับเราตอนนี้ความคาดหวังคือ ห้าสิบห้า หกสิบ นี่คือใหญ่เกินที่ฝีมืออาจจะรับได้แล้วนะครับเราคิดว่าเราอาจจะอยู่กันแค่นั้นก็ happy มากๆแล้วทุกวันนี้แค่ สี่สิบห้าเราก็เริ่มเกรงแล้วเริ่มจับปลากันลำบากแล้วนะครับ
เพราะว่าอะไรคะ เพราะอุปกรณ์เราไม่พร้อม
มันเป็นเรื่องของอุปกรณ์นะครับอย่างผมเองผมเป็นวิศวกรนะเวลาทำงานเราต้องมีอุปกรณ์ที่เพียบพร้อม เดี๋ยว ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ธันวาสิ้นธันวานี้เราน่าจะได้ กระมังใบใหม่ นะครับนิมิตkoiฟาร์ม ถ้ายังไงรบกวนพี่นิมิตส่งกระมังมาให้ใช้ก่อนก็ได้ นะ นี่ดูข้อหางนิดนึง นะครับนี่ต่างกันชัดๆตัวนี้ด้วยความที่ตัวขวามือนี้ยาวกว่านะขวามือนี้ยาวกว่าเจ้านี่ซ้ายนี่ข้อหางนี้จะยาวแต่เจ้านี่จะดูสมส่วนกว่า อ้วนป้อมเลย นะฮะ อันนี้ยาวกว่าก็จริงแต่ว่า นะทรงก็สู้ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ดู body จะ น่าสนใจกว่าแต่เกล็ดเจ้านี่มันขาวๆนิดนึงอ่ะ ก็ไม่รู้นะ ส่วนตัวถ้าให้เลือกสองตัวนี้ก็คือผมเอาผมเอาตัวนี้นะ ตัวนี้ก็ มาดูสิรอดูนะจ๊ะ เป็นไงบ้างแล้วตัวผู้ตัวเมียเนี่ยขอเช็คหน่อยสิ อือหือ ไม่รู้เรื่อง อือหือไปงั้นเนี่ย โอ้ เดาๆนะครับตัวนี้น่าจะผู้แน่ๆนี่ตัวตัวนี้ผู้แน่ๆนะครับสากมาก
ตัวไหนชี้
สากเลยแหละนะครับแล้วก็นะสีเขาดูอย่างนี้ไอ้นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ยังไม่ชัวร์นะแต่มันไม่สากเลยอะแต่จะบอกว่ามันลื่น ไหมก็ไม่ค่อยอะไม่รู้อะ ก็อาจจะตัวผู้ทั้งคู่นะไม่รู้ ตอนนี้ ขอดูสภาพหน่อยว่าเราเคยมีปลาเหลืองที่ปากเป็นแผลไม่รู้ว่าพวกนี้มันเป็นกันบ้างไหม นานๆทีจะได้พบเจอกันขอเพลิดเพลินมันสักนิด นะครับดูอวัยวะเพศ ก็ หลังจากนั้น เดี๋ยวจะปล่อยคืนละ
ยังไม่ได้วัดความยาว
อ๋อวัดความยาว นี่นะฮะที่เขาบอกว่าเราต้องช่วยเหลือกันผัวเมีย กระมังวัดไซส์ก็ส่งมาได้นะครับใครใครมีนะไม่มีเหมือนกัน ไม่มีไม่เคยเห็นใครใช้ด้วยนะอันนี้ ประมาณสามสิบสี่ครับเจ้าตัวขวานี้ ส่วนเจ้าจุดแดง ประมาณสามสิบเจ็ดต่างกันประมาณสามเซนแต่ว่าดูชัดเลยนะเพราะว่าข้อขาข้อข้อหางตัวนี้มันยาว นะครับปล่อยคืนสู่ล่าง ไปแล้ว เพิ่ม ชนบ่อไหมนะ ได้ลงไปกระแทกบ่อบึ้งนะ เดี๋ยวรอตัวนี้ มันว่ายไวนะ น้ำในบ่อเย็นมากนะ นิ่งเลยวะเฮ้ย ว่ายนะเฮ้ยจะลงไปนอนนิ่งในบ่อกันนะ มา <coughs> ก็วันนี้นะครับ ก็ตักปลาให้ดูกันพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวในส่วนของเรื่องบ่อเนี่ยเดี๋ยวผมมาคุยด้วยอีกทีหนึ่งว่าบ่อสภาพรวมเป็นยังไงบ้างก็คร่าวๆก็ ดูปลาประมาณนี้ก่อนนะครับมีอะไร ครั้งหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตาม notification กิ้ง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 ทั้งหมดกดด้วยนะฮะ ก็แล้วใคร อยากได้ภรรยาดีๆก็ โฟกัสดีๆนะครับนี่ ที่หนึ่ง support super support อะไรนะ
แบตจะหมด
อ่ะครับก็ประมาณนี้นะแบตจะหมดแล้ว บ๊ายบายนะฮะเจอกันใหม่ครับกับ DAD and HIS KOI นะครับ